ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานีในระบบ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์อีกสักครู่มาพบกันค่ะ พูดคุยกันสบายๆกับเนื้อหาน่าติดตามและน่าสนใจพร้อมรับฟังตัวโน้ตดนตรีและฟังเพลงเพราะๆที่ณัฐนันท์จัดให้กับรายการคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบเจอกับคนเดิมค่ะ ณัฐนันท์คงทนนะคะ กับรายการคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์ ซึ่งคอนเซปต์ของรายการเราคือรายการข้อกฎหมายนะคะ สาม ถามว่าวันนี้เป็นยังไงเราจะคุยกฎหมายอะไรบ้าง ต้องบอกว่ากฎหมายของรายการเราจะเป็นกฎหมายที่ไม่ลงลึกมาก แล้วก็ เท่า เอ่อ จะเป็นอะไรที่เข้าใจกันได้ง่ายนะคะ จะบางเคสเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับ เอ่อ สถานการณ์ปัจจุบันที่ในปัจจุบันนี้นะคะว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจ ปาอยากให้ทุกคนน่ะทราบเรื่องนี้ก่อน เมื่อวานน่ะเราคุยเรื่องของ เอ่อ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ เหมือนกับเจ้าพนักงานใช่ไหมคะ ผู้ปฏิบัติหน้าที่ว่ามียังไงบ้าง เป็นทั้งป้องกันที่ไม่ให้เขาไม่กล้ากระดิกตัวไปไหนเลย กลัวมีความผิด หรือบางครั้งเนี่ยเป็นเกราะป้องกันให้ประชาชนนะคะ วันนี้ก็เลยนำในส่วนของอันนี้แหละค่ะ มาพูดคุยเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการโทษที่โทษปรับเป็นพินัย มาตรการใหม่แทนการลงโทษทางอาญา แวบเดียวของปาคิดพอเอาตรงๆนะคะ อันเนี้ยปาแทบคือศึกษามาน้อยมาก เลยมีความรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่น่าสน เพราะว่าเชื่อไหมคะว่าสิ่งที่ปาพูดเรื่องเนี้ยได้มีการประชุมคอรอมอไปแล้วเมื่อต้นปีนี้นะคะ ปีหกสี่นี่เลยว่ามีการแก้ไขยังไงให้ เอ่อ เป็นธรรมกับทุกฝ่าย แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยผู้ที่ทำผิดเนี่ยต้องโดนลงโทษอะไรบ้าง นอกจากการลงโทษทางอาญา บางทีเนี่ยการโทษลงโทษทางอาญาเนี่ยทำให้คนประวัติคนคนหนึ่งเนี่ยเสียไปเลย แล้วก็การทำงานอีกหลายๆเรื่องนะคะ ก็เลยนำมาพูดคุยกัน ต้องบอกว่า อันนี้เป็นการปฏิรูปกฎหมาย เปลี่ยนโทษทางอาญาความผิดเล็กน้อย เป็นโทษปรับเป็นพินัย ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วรรคสาม ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ปีปัจจุบันก็ที่ใช้ปัจจุบันก็คือปี สองพั ห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ที่กำหนดให้รัฐพึงกำหนดโทษอาญาเฉพาะความผิดร้ายแรง ประกอบกับแผนปฏิรูปประเทศด้านกฎหมาย ได้กำหนดให้มีการปรับปรุงกฎหมายในการกำหนดโทษทางอาญาให้เหมาะสมกับสภาพความผิด เพื่อมิให้บุคคลต้องรับโทษหนักเกินสมควร ดังนั้นเพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ดังกล่าวค่ะ ครม.ได้มีมติตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ เห็นชอบให้ออกพระราชบัญญัติฉบับเนี้ยออกมาเลย เป็นพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัย พศสองพันห้าร้อย จุดจุดจุด อ่า <laughs> เรายังไม่ คือตอนนี้เห็นชอบแล้ว จะตราออกมาเป็นร่างกฎหมายหรือยังนี่ เดี๋ยวเราต้องไปศึกษากันต่อ ต่อเนื่องนะคะ อันนี้คือพูดเป็นคร่าวๆก่อนว่ากฎหมายเนี่ยเป็น เป็นกฎหมายลักษณะไหน ต้องบอกว่าตอนที่ครม.มีมติเห็นชอบนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเรามีครม.เนี่ยได้เสนอไปที่คณะกรรมการกฤษฎีกาให้นำเสนอแล้วนะคะ เพื่อเป็นกฎหมายกลางในการพิจารณากำหนดมาตรการ เอ่อ สำหรับผู้ที่ฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายที่ไม่ใช่ความผิดร้ายแรงนะคะ เน้นเลย ต้องไม่ใช่ความผิดร้ายแรง อ่ะ ง่ายๆ เอ่อ ยาเสพติดร้ายแรงไหมคะ ร้ายแรงนะ ยาเสพติดจะถือว่าแบบ เอ่อ ต่อให้มีอยู่ในตัวแค่หกเม็ด แต่ก็คือเป็นผู้ติดยาเสพติด แล้วถ้าครอบครองไว้เพื่อจำหน่ายล่ะ โทษหนักกว่านี้อีกนะคะ คราวนี้ ต้องบอกว่า ไม่ความผิดร้ายแรงเนี่ย และที่สำคัญเลยประเด็นหนึ่งเลย ป้าจะพูดบ่อยมากก็คือ ต้องไม่กระทบต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชน และความปลอดภัยของประชาชนด้วย เลยเรียกมาตรการนี้ว่าปรับเป็นพินัยค่ะ ซึ่งเป็นมาตรการที่กำหนดให้ผู้กระทำความผิดต้องชำระเงินค่าปรับตามที่กฎหมายกำหนด แต่การปรับเป็นพินัยนั้นต้องไม่ใช่โทษทางอาญา และไม่มีการลงโทษจำคุกหรือกักขังแทนค่าปรับ รวมทั้งไม่มีการลงบันทึกในประวัติอาชญากรรมแต่ดังแต่อย่างใดด้วยนะคะ เป็นไงคะ อันนี้ถือว่า ถือว่าดีเลย แต่ดีในที่นี้เราต้องบังคับใช้ด้วยว่าเราจะบังคับใช้ที่ ที่ว่าดีเนี่ย บังคับใช้กับใคร ไม่ใช่ว่าจะบังคับใช้ได้กับทุกคน ถ้าเกิดว่าผู้นั้นเนี่ย สมมติว่ามี เอ่อ อำนาจบารมีอย่างเงี้ยค่ะ มีอำนาจบารมีแล้วก็มาลงมาทำคนอื่นอย่างเงี้ยเนาะ มันก็ไม่ใช่ปรับเป็นพินัยไหมคะ อย่างนี้เนาะ คราวนี้ การ เอ่อ โทษปรับเป็นพินัยเนี่ย เป็นมาตรการใหม่แทนการลงโทษทางอาญา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ ให้ทุกท่านนะคะ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ในการลงโทษปรับเป็นพินัย เพราะว่าตัวปรับเป็นพินัยเนี่ยคือหลายๆท่านอาจจะไม่เคยได้ยินไม่โกหกค่ะปาได้ยินมาเบาๆห่างๆแต่ก็ไม่แน่ใจเลยมีความรู้สึกว่างั้นต้องเอาเรื่องนี้มาคุยกับคุณผู้ฟังเพราะว่ามันจะเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่เปิดวิสัยของปาใหม่ให้มาศึกษาร่วมกันกับคุณผู้ฟังนะคะเราจะได้เออแบบอืมนี่นะมีกฎหมายนี้ด้วยแล้วกฎหมายเนี้ยใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะปามองว่ามันเป็นการดีเลยถ้าที่ที่ได้มีกฎหมายตัวนี้มานะคะมาดูความเป็นมาของการลงโทษปรับเป็นพิ เอ่อปรับเป็นพินัยค่ะเป็นมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้บัญญัติว่ารัฐพึงกำหนดโทษอาญาเฉพาะความผิดร้ายแรงประกอบกับแผนปฏิรูปในเรื่องของกฎหมายในประเทศเราอะนะคะก็เลยมีการมีโทษปรับแทนโทษทางอาญาแต่ต้องเหมาะสมกับสภาพความผิดหรือกำหนดมาตรการลงโทษให้เหมาะสมกับการกระทำความผิดด้วยไม่ใช่ว่า มีกฎหมายตัวนี้มาอ้าวในเมื่อ ไม่ร้ายแรงหรอกเราเราคิดอ่ะไม่ร้ายแรงหรอกข้อนี้ได้ไหมคะ การกระทำความผิดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพฤติกรรมนะคะเป็นพฤติการแห่งการเกิดคดีเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกมันไม่ได้นะคะที่เราจะมองว่าอ๋อไม่เป็นไรหรอกแล้วก็ทำได้อยู่แล้วน่ะไม่ได้นะคะเราต้องเราต้องคำนึงหลายๆอย่างนะคะคราวนี้ ในส่วนของโทษอาญาหรือมาตรการลงโทษเหมาะสมกับการกระทำความผิดเนี่ยในฐานะผู้กระทำความผิดเพื่อไม่ให้บุคคล เอ่อต้องรับโทษหนักเกินสมควรหรือต้องรับภาระในการรับโทษที่แตกต่างกันอันเนื่องมาจากฐานะทางเศรษฐกิจที่แตกต่างกันเนื่องจากกรณีที่กฎหมายกำหนดโทษปรับให้เป็นผู้มีฐานะทางเศรษฐกิจดีย่อมสามารถชำระ ค่าปรับได้แต่ผู้มีฐานะยากจนจะไม่อยู่ในฐานะที่จะชำระค่าปรับได้จะถูกกักขังแทนค่าปรับอันเป็นการที่กระทบต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างร้ายแรงนะคะนอกจากนี้เมื่อคำนึงถึงข้อห้ามหรือข้อบังคับที่กฎหมายกำหนดให้ประชาชนต้องปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามีข้อห้ามหรือข้อบังคับจำนวนมากได้รุกล้ำหรือกระทบต่อสิทธิขั้นพื้นฐานหรือสร้างภาระอันเกินสมควรแก่ประชาชนและนับวันจะมีกฎหมายตราออกมากำหนดให้กระทำเป็นการกระทำความผิดเยอะเหลือเกินคราวนี้ หลายกรณีเนี่ยทำให้ประชาชนกลายเป็นผู้กระทำความผิดเพราะรู้เท่าไม่ถึงการอันนี้ถือว่าเป็นเกราะตัวหนึ่งเลยที่บาบอกก็คือว่าเป็นเกราะคุ้มกันเวลาที่เราไม่ไม่ได้ทำผิดถึงขั้นร้ายแรงจนหนักมากก็ให้เป็นการปรับเป็นพินัยซะสำหรับวันนี้น้องปาขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ